สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck สู้ๆน้องม่วง <laughs> ชื่อน่ารักจัง deck นี้เนี่ยจะเป็น deck ที่ตีหน้าอย่างรุนแรงนะ แล้วก็สามารถแก้ทางได้ด้วย combo โดยใช้การ์ดหนวดของดาเวน ถ้าตาเราเป็นฝั่งที่โจมตีเนี่ยจะสามารถต่อยทีบ้านแตกได้เลย รอบที่สามจั่วการ์ด เออสาม damage ดราเวนหรือว่ารีเวนนี้นะ รีเวน เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าจะได้ Reforge
Learn to bear.
พอดีเราได้น้องม่วงไวอินวอน้องม่วงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้การ์ด Reforge ด้วย
Sunlight.
หลอมรวม ได้ Quick Attack มา เฮ้ย นี่นี่นี่ใบนี้แหละดีมาก ต้องเจอนี่น้องม่วง <laughs> กล้ามโตมากเลย น้องม่วงเนี่ยถ้าเกิดได้โจมตีเขาจะคูณพลังโจมตีสอง เอาน้องม่วงขึ้นไปโจมตีก่อนเดี๋ยวรีเว่นตาย เรามีการ์ด buff อยู่ มาสู้กัน เฮ้ย การ์ด spell บวกสองสองโฮโหคิดว่านายมีการ์ด buff คนเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่เลย บวกสามสองไงล่ะ มูดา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  จั่วการ์ด อินวอ นี่เลยใช้การ์ด Survival Skill ทำให้พันธมิตรทุกคนเลือดไม่สามารถต่ำกว่าหนึ่งได้ใน turn นี้ ไม่จมไม่จม ดีมาก turn ของฉัน นี่ จั่วการ์ด ได้ดีนายโจมตี
Balance.
สวมใส่ให้กับน้องม่วง
I sense their power.
ไอ้ยะ Quick Attack ใครจะสู้กับน้องม่วง
Back, heretic.
อะไรอ่ะ ก็มาดิครับ หยุดการกระทำของเจ้าซะ อันนี้เราก็จะไม่ตายนะ เออ ดูจากบนมือใช่ไหม มันจะมีการ์ดสองใบที่เราสามารถจบเกมได้เลย ก็คือการ์ด buff damage บวกกับหนวดดาเวนนะ แต่ว่าเราอยากที่จะปั๊มต่อ โอเค ฟริง เพื่อ เพื่อ สิบแปด พลังโจมตีเยอะมาก แต่เลือดนี่น้อยนิด สกิดก็ตายแล้ว มาแล้ว โดน challenge แน่ แต่ไม่เป็นไร เรามีการ์ดแก้ทางอยู่ จั่วการ์ด ลากมา ให้รีเวนฆ่าตัวนี้ มังกรยังอยู่ buff ให้รีเวนด้วย จะได้สังหารมังกรตัวนี้ ถ้าเกิดว่าไอ้มังกรตัวนี้ยังอยู่เนี่ย น้องม่วงตายแน่ โดน challenge อีก แฮะ เฮ้เฮ้ ตูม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 เอื้อ เรามีรีเวนอีกหนึ่งใบมาเลยรีเวน
Heart and blade
เดี๋ยวหารีฟ็อกต่อ
both broken.
เฮ้ยเขายังมีอีกใบ ไม่นะน้องม่วง น้องม่วงจะถึงคาดแล้ว จั่วการ์ด โชคดีมากเลยเรามีดาเวนสองใบ อัญเชิญดาเวนตัวนี้ อีกใบหนึ่งจะได้กลายเป็นหนวดดาเวน อ่า แล้วก็มันมีอ่าของไอ Survival Skill อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า discard พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุด จะเลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่งในรอบนี้ buff ให้น้องก่อน Overwhelm ต่อยหน้าทะลุบ้าน แล้วก็ discard น้องจะได้รอด ที่คิดไว้นะ น้องจะเลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่งคือโดนตีไม่ตาย ชึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่เป็นไร สงสัยจะมีอะไรผิดพลาดแน่ๆบวกสองศูนย์ เลเวล up level ยะ
I won't look back.
พร้อมตัดหญ้าแล้ว attack มา ใครจะสู้กับน้อง One Punch Man
Reconsider.
การ spell อุ้ยเวียงดาบ นี่ก็คือตายหมดเลย ไม่ยอมตายหรอกนะ สามสิบเอ็ดเลยเหรอ กด
There's still much to answer for.
ตี เลยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เออ สี่สิบสอง เป็นแปดสิบสี่ จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ โอ้เล่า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 มูดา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 
I know what I must do.
ไฟ เจอเทสกับโอเลียนโซ เป็น deck control เพราะฉะนั้นในเกมนี้เนี่ย เราจะต้องรีบจบให้ไวที่สุด อยากได้น้องม่วงอ่ะน้องม่วงมาตีหน้า late ไม่ได้นะ late นี่คือตายแน่ๆ ประมาณนี้ จ้าเอ โอ้โห รอบที่สามจั่วการ์ด มีแต่รีเว่นทั้งนั้นเลยอ่ะ งั้นก็ต้องรีเว่นออกลงแล้ว มา เลย
I was born in battle and raised by
เอากดผ่าน turn ของฉัน บอกสองศูนย์จั่วการ์ด แล้วให้เล่นแต่รีเว่นตัวเดียว ได้เลย
violence to end violence.
อายา อ้าวเขาก็มีนี่นะอินวอ ฮะ เราจะไม่ยอมให้มาดูดเลือดหรอกหน้า ยักษ์ไหล ไปเดี๋ยวนี้ นี่ได้รีฟอกมา มีหลายใบ ป๊อปให้ไม่หวาดไม่ไหว อะไรเนี่ยลดคอร์สหนึ่ง
For the lost.
แล้วก็เอาใบนี้เลย เฮ้ยยะ นี่แน่ รับไปซะ เออห้า damage เน้นๆ เอา แตกพ่ายแล้ว ไม่เป็นไร มีอีกใบ
Finally, peace.
ไปแล้วนะ มาดิครับ จั่วการ์ด จะให้เล่นรีเว่นตัวเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย ยินวอ ก็มีอยู่ตัวเดียวอ่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไร รีเว่นออกมา
Heart and blade both broken.
โจมไม่โจม ต้องป้องกันอ่ะ ไม่งั้นเขาจะดูดเลือดเรื่อยๆ
No looking back.
บล็อกหลังเกือบหัก เพื่อ turn ของฉัน แต่โอเวอร์เวม จั่วการ์ด โอ้ ในที่สุดก็มีตัวมาแล้ว ไปตีฟรีอี
What conflict awaits?
สปอร์ตก่อน เอ แต่ว่าเลือดเราเหลือแค่หนึ่งเองอะ เขาน่าจะมีการ์ดยิงแล้วล่ะ เต็มไม้เต็มมือขนาดนี้ เอาลงมาก่อน เอานี่ขึ้นไป
I'm cold, I'm hungry.
เราจะได้รีฟอกด้วย ดาน โดนเลย บัฟให้ บวกสามสอง ยังไงล่ะครับ ไม่ยอมตายหรอกหน้า
For the lost.
โจมตี ใส่ buff Quick Attack
I sense their power.
หายยาก อีกแค่หนึ่งใบเลเวลจะ up level แล้ว ใส่เข้าไป โอ้โหเวม ตืดตืดตืดได้ดาบรีเวน up level
Make these pieces whole.
เยยะ มากับดาบคู่ใจไว้ตัดหญ้า เอามาบล็อกเดี๋ยวนี้ อ้าว กดผ่านแปลว่า ฮ่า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  นี่เลย Fury of Fist การใบนี้เนี่ย ถ้าเกิดใส่ตัวเปล่าๆ จะได้เป็น Quick Attack แต่ว่าถ้ามี Quick Attack อยู่แล้วเนี่ย จะได้เป็น Double Attack เอายังไงต่อดีนะ อ๋อ หลุดเลือด โอเค ต้อง โจโจ หน่วยลันนะ ตุ้มตุ้มอุ้ยเหลือหนึ่ง รอบที่เจ็ด อินวอล์ก
Sunlight guide you, my brethren.
มีสำรองอยู่ไม่ต้องห่วง ถ้ามีดีนายสักใบก็จะดีมาก เสียงจั่วการ์ดแล้วกัน จั่วการ์ด จั่วการ์ดดีมาก โอเคผมพร้อมแล้ว บุกเข้ามาเลย อันนี้ก็เจ๋งดี ดูน่าหิวหิวนะ คัพเค้กหน่อยไหม <laughs> โอ้โห ไม่ ตุ้ม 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 ไม่เจ็บเท่าไหร่แค่หัวโยกเฉยๆ บวกสองศูนย์แล้วเป็น Quick Attack แต่อันนี้เนี่ยจะบวกเป็นสี่เลยนะ เนื่องจากรีเวนที่อัพเลเวลมาแล้วเนี่ย เมื่อใช้ การ์ด buff damage ให้กับรีเวนจะคูณสองถ้าเป็นใบแรกของ
The time for talk is over.
turn พร้อมโดนดาบกระซวกหรือยัง หายยะจั่วการ์ด ไปเลยรีเวน Attack เท่มากเลยนะเนี่ย อะไร อ๋อ จั่วการ์ด จั่วการ์ด ตุ้มตุ้ม ซี ซี ดับเบิลยู พี ค่ะ
At last, a way forward.